นี่ไม่ใช่แค่เรื่องการเปลี่ยนชื่อปั๊มน้ำมัน แต่มันคือเกมการเมืองโลกที่กำลังปะทุอยู่กลางกัมพูชา จาก PTT ของไทย สู่ PCC ของกัมพูชา และการนำเข้าน้ำมันตรงจากสหรัฐอเมริกา ใครได้ ใครเสีย และใครคือผู้ที่ต้องจ่ายราคาที่แพงที่สุด เรื่องเล็กๆ ข้างถนนกำลังสะเทือนทั้งภูมิภาค คุณพร้อมหรือยังที่จะรู้ความจริง
จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง คุณเคยคิดไหม ว่าปั๊มน้ำมันที่เราเห็นกันอยู่ทุกวัน อาจไม่ใช่แค่ที่เติมน้ำมัน แต่คือเวทีของการต่อสู้ทางเศรษฐกิจ การเมือง และอำนาจโลก ที่กัมพูชา วันนี้เรื่องนั้นได้เกิดขึ้นจริงแล้ว กัมพูชาเพิ่งประกาศเปลี่ยนชื่อปั๊มน้ำมันจาก PTT ของไทย ให้กลายเป็น Peace Petroleum Cambodia หรือ PCC ชื่อที่ดูสวยงามเหมือนเต็มไปด้วยสัญลักษณ์แห่งความสันติภาพ แต่เบื้องหลังคือเกมหมากที่ซ่อนคมกว่าที่ใครคิด ทำไมกัมพูชาถึงกล้าตัดสินใจเช่นนี้ หลายสิบปีมาแล้ว น้ำมันในกัมพูชามีร่องรอยของไทยอยู่แทบทุกมุม ปั๊ม PTT เคยเป็นเสมือนเครื่องหมายทางเศรษฐกิจที่บอกว่าไทยคือผู้เล่นสำคัญในตลาดพลังงานของเพื่อนบ้านรายนี้ แต่วันนี้กัมพูชาเหมือนพูดเสียงดังชัดเจนว่า เราไม่อยากอยู่ใต้ร่มเงาใครอีกแล้ว การเปลี่ยนชื่อปั๊มอาจดูเป็นเพียงการรีแบรนด์ในสายตาคนทั่วไป แต่จริงๆแล้ว นี่คือการประกาศเอกราชทางพลังงาน เพราะพลังงานเท่ากับอำนาจ ใครคุมพลังงาน คนนั้นกุมทิศทางเศรษฐกิจ และแม้กระทั่งการเมืองของประเทศ กัมพูชาเลือกไม่เป็นผู้ตาม และการเปลี่ยนจาก PTT มาเป็น PCC คือสัญลักษณ์แรกที่พวกเขาใช้ส่งสารไปทั้งโลก แต่ทำไมต้องเป็น Peace Petroleum Cambodia คำว่า Peace หรือสันติภาพไม่ใช่คำหวานเพื่อการตลาด แต่เป็นการส่งสัญญาณว่า กัมพูชาอยากแยกตัวออกจากเงาของเพื่อนบ้าน อยากยืนหยัดในเวทีโลกด้วยภาพลักษณ์ใหม่ที่ไม่ขึ้นกับไทย ลองจินตนาการ คุณกำลังขับรถอยู่ในพนมเปญ เมื่อก่อนคุณเห็นป้ายสีฟ้าเขียวของ PTT ที่คุณคุ้นเคย แต่วันนี้ป้ายใหม่นั้นกลับเปลี่ยนเป็นสีที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน พร้อมโลโก้ใหม่ ตัวอักษรใหญ่สะท้อนคำว่า PCC นั่นไม่ใช่แค่ป้ายบอกสถานีบริการน้ำมัน แต่มันคือป้ายบอกทิศทางประเทศ สิ่งที่หลายคนยังไม่รู้คือ กัมพูชาไม่ได้แค่เปลี่ยนชื่อเล่นๆ แต่พวกเขากำลังเปิดเกมใหม่ด้วยการหันไปจับมือกับสหรัฐอเมริกา เพื่อนำเข้าน้ำมันโดยตรง นี่ไม่ใช่เรื่องเล็ก นี่คือการย้ายขั้วพลังงาน และมันอาจเปลี่ยนสมดุลภูมิรัฐศาสตร์ในภูมิภาคนี้ไปตลอดกาล คำถามคือ แล้วไทยจะเป็นอย่างไร การสูญเสียพื้นที่ตลาดในกัมพูชา มันไม่ใช่แค่เสียรายได้ทางธุรกิจ แต่มันคือการถูกลดบทบาททางการเมืองเศรษฐกิจไปโดยปริยาย และสำหรับกัมพูชา นี่คือการบอกกับประชาชนว่า เรากำลังเดินไปข้างหน้า เราจะไม่ใช่แค่ผู้บริโภคที่ยอมจ่ายแพง แต่เราจะเป็นผู้เลือกทิศทางอนาคตของเราเอง บางคนอาจคิดว่านี่เป็นเพียงการเปลี่ยนชื่อธรรมดา แต่ถ้าคุณมองลึกเข้าไป จะเห็นว่าการเมืองโลกกำลังเล่นอยู่ในปั๊มน้ำมันข้างถนน การเปลี่ยนชื่อจาก PTT เป็น PCC ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันคือแถลงการทางอำนาจ มันคือสัญญาณว่ากัมพูชาไม่ใช่ประเทศเล็กๆ ที่ใครอยากคุมก็ทำได้อีกต่อไป นี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง และมันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น ในตอนต่อไป เราจะเจาะลึกกันว่าทำไมกัมพูชาถึงเลือกหันหลังให้ไทย และหันหน้าเข้าหาสหรัฐอเมริกา เกมนี้มีผลประโยชน์อะไรซ่อนอยู่ และจะเปลี่ยนอนาคตของภูมิภาคนี้อย่างไร
การหันหลังให้ไทย การหันหน้าเข้าหาสหรัฐ คุณเคยได้ยินประโยคนี้ไหม ศัตรูเก่าที่อยู่ใกล้ อาจน่ากลัวน้อยกว่ามิตรใหม่ที่อยู่ไกลแต่ทรงอิทธิพล กัมพูชากำลังพิสูจน์ประโยคนี้ให้ทั้งโลกเห็น หลังจากเปลี่ยนชื่อปั๊มน้ำมันจาก PTT ของไทย เป็น Peace Petroleum Cambodia หรือ PCC สิ่งที่โลกจับตามองไม่ใช่แค่โลโก้ใหม่ หรือคำว่า Peace บนป้ายไฟส่องสว่างยามค่ำคืน แต่คือขั้วพลังงานใหม่ที่กัมพูชาเลือกเดินไปหา และคำตอบก็คือ สหรัฐอเมริกา กัมพูชาและการตัดสินใจครั้งประวัติศาสตร์ หลายสิบปีที่ผ่านมา ไทยเคยเป็นเสมือนพี่ใหญ่ในตลาดน้ำมันกัมพูชา PTT ไม่ได้ขายแค่พลังงาน แต่ขายอิทธิพลที่แทรกอยู่ในทุกลิตรน้ำมันที่ประชาชนกัมพูชาใช้ แต่ในวันที่กัมพูชาเลือกหันหลังให้ไทย พวกเขาไม่ได้เดินเดียวดาย พวกเขาหันหน้าไปหามหาอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก นั่นคือสหรัฐอเมริกา ทำไมต้องสหรัฐ คำตอบนั้นไม่ใช่เรื่องเล็ก 1. ด้านเศรษฐกิจ สหรัฐคือหนึ่งในผู้ส่งออกพลังงานรายใหญ่ที่สุดในโลกหลังจากการปฏิวัติเชลแก๊ส ราคาน้ำมันจากสหรัฐไม่เพียงแข่งขันได้ แต่ยังมากับข้อตกลงพิเศษที่อาจดีกว่าการพึ่งพาเพื่อนบ้านอย่างไทย 2. ด้านการเมือง การหันหน้าเข้าหาสหรัฐคือการส่งสัญญาณไปยังโลกว่ากัมพูชาไม่ได้อยู่ใต้อิทธิพลของใครทั้งนั้น เราเลือกพันธมิตรได้เอง ในยุคที่จีนและสหรัฐแข่งกันดุเดือด กัมพูชากำลังใช้การนำเข้าน้ำมันเป็นไข่ต่อรองที่ทรงพลัง 3. ด้านความมั่นคง พลังงานคือเส้นเลือดใหญ่ของประเทศ ถ้าขึ้นกับไทยเพียงชาติเดียว ความมั่นคงก็เปราะบาง แต่ถ้าได้สหรัฐเข้ามาเสริม กัมพูชาก็จะมีหลักประกันในการต่อรองกับทุกฝ่าย
จุดเปลี่ยนที่สั่นสะเทือนไทย ลองคิดตามนะครับ ถ้าคุณคือผู้บริหารไทย คุณเคยเห็นกัมพูชาเป็นตลาดที่มั่นคง น้ำมันจากไทยไหลเข้าสู่ปั๊ม PTT อย่างต่อเนื่อง กำไรเติบโต เศรษฐกิจเชื่อมโยง แต่แล้ววันนี้กัมพูชาประกาศชัดว่าเราไม่ต้องการน้ำมันจากไทยอีกต่อไป นี่ไม่ใช่แค่การสูญเสียตลาด แต่มันคือการสูญเสียความน่าเชื่อถือและอิทธิพล ไทยไม่ได้เป็นเจ้าของเกมอีกต่อไป และที่น่ากลัวกว่าคือ การมาของสหรัฐอาจเปิดตัวให้ชาติยักษ์ใหญ่อื่นเข้ามาแทรกในตลาดน้ำมันกัมพูชา จีน เวียดนาม หรือแม้แต่รัสเซีย ทุกคนกำลังมองเห็นช่องว่างที่ไทยปล่อยหลุดมือ ประชาชนกัมพูชาได้อะไร คำถามใหญ่คือ แล้วประชาชนกัมพูชาได้ประโยชน์อะไรจริงหรือไม่ รัฐบาลกัมพูชาบอกว่าน้ำมันนำเข้าจากสหรัฐจะทำให้ราคาถูกลง มีเสถียรภาพและมั่นคงกว่า แต่ในโลกแห่งความเป็นจริง ราคาน้ำมันไม่ได้ถูกกำหนดแค่โดยต้นทุน แต่ยังขึ้นอยู่กับการเมือง การขนส่ง และเกมการเจรจา ประชาชนอาจยังคงต้องจ่ายแพง แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือความภาคภูมิใจว่าประเทศของตนกำลังยืนหยัดอย่างอิสระ ไม่ได้อยู่ภายใต้ร่มเงาของใคร ความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาจากพี่น้องสู่คู่แข่ง การตัดสินใจหันหลังให้ PTT ไม่เพียงกระทบเศรษฐกิจ แต่ยังสะเทือนความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาอย่างลึกซึ้ง เมื่อก่อนไทยคือพี่ใหญ่ ผู้ปกป้อง ผู้ลงทุน แต่วันนี้บทบาทนั้นถูกลดลงเหลือเพียงผู้ถูกทิ้ง กัมพูชากำลังบอกกับโลกว่า เราไม่ใช่น้องเล็กที่ต้องพึ่งพาอีกต่อไป เราคือผู้เล่นใหม่ที่เลือกพันธมิตรได้เอง และการเลือกครั้งนี้คือการเลือกสหรัฐอเมริกา เกมนี้ยังไม่จบ คุณคิดว่านี่เป็นแค่การค้าขายใช่ไร ไม่ใช่เลย นี่คือการเมืองระดับโลก ทุกลิตรน้ำมันจากสหรัฐที่เข้าสู่กัมพูชาไม่ได้มีกลิ่นของพลังงาน แต่มีกลิ่นของการทูตและอำนาจทางการทหาร ทุกป้าย PCC ที่ถูกติดตั้ง ไม่ได้แค่ส่องสว่างในยามค่ำคืน แต่คือภัยประกาศจุดยืนใหม่ของกัมพูชา นี่คือการหันหลังให้ไทย และการหันหน้าเข้าหาสหรัฐอย่างเต็มตัว นี่คือการเปิดฉากของยุคใหม่ที่พลังงานไม่ใช่แค่ธุรกิจ แต่คือเกมการต่อรองแห่งศตวรรษ และในตอนต่อไปเราจะมุ่งไปที่คำถามสำคัญ แล้วประชาชนกัมพูชาจะเผชิญความจริงอย่างไร ราคาน้ำมันจะดีขึ้นจริงไหม และผลกระทบในชีวิตประจำวันจะเป็นอย่างไร
มุมมองประชาชนและผลกระทบในชีวิตจริง คุณอาจสงสัยว่า กัมพูชาเปลี่ยนชื่อปั๊มน้ำมันจาก PTT เป็น PCC และหันไปนำเข้าน้ำมันจากสหรัฐอเมริกาแล้ว แต่ในที่สุดใครกันที่ต้องจ่ายราคาของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้คำตอบง่ายๆคือ ประชาชนกัมพูชา ปั๊มใหม่ โลโก้ใหม่ แต่กระเป๋าเงินเก่า เมื่อป้าย PCC ถูกติดตั้งแทนที่ป้าย PTT มันเหมือนการเปิดฉากใหม่ของประเทศ ผู้คนขับรถเข้ามาเติมน้ำมันด้วยความตื่นเต้น อยากรู้ว่าน้ำมันจากอเมริกาจะต่างจากของเดิมอย่างไง แต่หลังจากนั้นไม่กี่สัปดาห์ ความจริงก็เริ่มปรากฏ ราคาน้ำมันยังคงผันผวน บางวันถูกลงนิดหน่อย บางวันกลับแพงขึ้นมากกว่าเดิม สำหรับประชาชนที่มีรายได้เฉลี่ยต่อวันเพียงไม่กี่ดอลลาร์ ทุกการขึ้นราคาน้ำมันหมายถึงชีวิตที่หนักขึ้น ความหวังที่ปะปนด้วยความกังวล รัฐบาลกัมพูชาประกาศเสียงดังว่า การนำเข้าน้ำมันจากสหรัฐอเมริกาจะทำให้ราคามั่นคงและคุณภาพดีกว่าเดิม ใช่ มันอาจเป็นเรื่องจริงในเชิงเทคนิค แต่มันก็เหมือนการขายความฝันให้ประชาชนเชื่อว่า พรุ่งนี้จะดีกว่าเมื่อวาน แต่ในความเป็นจริง น้ำมันไม่ได้ถูกกำหนดโดยคุณภาพอย่างเดียว มันถูกกำหนดด้วยการเมืองโลกและเกมการขนส่งที่ซับซ้อน ระยะทางที่ยาวไกลจากอเมริกาสู่กัมพูชา ค่าขนส่งที่สูงขึ้นทำให้ความมั่นคงของราคาไม่ได้ง่ายอย่างที่รัฐบาลประกาศ ตลาดแข่งขันที่ดุเดือด การเปลี่ยนชื่อเป็น PCC ยังหมายถึงการเปิดประตูให้ผู้เล่นรายใหม่เข้ามาแทรกแซงตลาด พวกจีนอาจมองว่านี่คือโอกาสในการเพิ่มอิทธิพลในภูมิภาค เวียดนามอาจใช้เส้นทางการขนส่งทางบกเข้ามาตีตลาด และรัสเซียที่มักใช้พลังงานเป็นเครื่องมือทางการเมือง อาจเข้ามาเสนอราคาที่ท้าทาย สิ่งนี้ทำให้ตลาดน้ำมันกัมพูชากลายเป็นสนามรบของยักษ์ใหญ่ แต่ในสนามรบนั้นใครคือผู้บาดเจ็บ คำตอบก็คือประชาชนตัวเล็กๆที่ไม่มีสิทธิ์เลือก ชีวิตประจำวันของคนกัมพูชา ลองนึกภาพแม่ค้าขายของในตลาด ที่ต้องใช้มอเตอร์ไซค์ไปซื้อของทุกเช้า เมื่อราคาน้ำมันขึ้น 10% เธอไม่ได้แค่เสียเงินเพิ่มเล็กน้อย แต่เธอต้องขายของแพงขึ้น และเมื่อของแพงขึ้น ลูกค้าก็ซื้อน้อยลง รายได้ก็ลดลง นี่คือวงจรที่กดทับคนชั้นล่างอย่างโหดร้าย เด็กนักเรียนที่พ่อแม่ต้องจ่ายค่ารถโดยสารเพิ่ม คนทำงานที่ต้องเดินทางหลายกิโลเมตรทุกวัน แต่รายได้ไม่เพิ่ม นี่คือชีวิตจริงที่ถูกบังคับให้จ่ายตามเกมการเมืองของผู้มีอำนาจ ภูมิใจแต่ก็หวั่นไหว อย่าเข้าใจผิด ประชาชนกัมพูชาส่วนหนึ่งภูมิใจที่เห็นปั๊มน้ำมันมีชื่อเป็นของตนเอง ไม่ต้องอยู่ภายใต้ PTT ของไทยอีกต่อไป มันให้ความรู้สึกว่าเราเป็นเอกราช แต่ในอีกมุมหนึ่งก็มีความหวั่นไหวเพราะไม่มีใครรู้ว่าวันหนึ่งถ้าสหรัฐเปลี่ยนนโยบายกดดันทางการเมือง หรือหยุดส่งออกน้ำมันให้กัมพูชาจะเกิดอะไรขึ้น ประเทศเล็กๆ ที่พึ่งพามหาอำนาจจากอีกซีกโลก อาจตกอยู่ในความเสี่ยงมากกว่าที่คิด สุดท้าย ใครได้ใครเสีย รัฐบาลกัมพูชาได้ภาพลักษณ์ใหม่ ได้คะแนนเสียง สหรัฐอเมริกาได้เพิ่มอิทธิพลทางเศรษฐกิจและการเมืองในภูมิภาค ประชาชนกัมพูชาได้เพียงความหวัง แต่ต้องจ่ายด้วยกระเป๋าเงินของตนเอง นี่คือความจริงที่ซ่อนอยู่หลังป้ายไฟ PCC มันไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจ แต่มันคือภาระที่ประชาชนต้องแบก
และคำถามที่ยังไม่มีคำตอบ และต่อจากนี้ไป ชีวิตของประชาชนจะดีขึ้นจริงหรือไม่ หรือการเปลี่ยนแปลงนี้จะกลายเป็นเพียงเกมโชว์ทางการเมืองที่ทำให้คนส่วนใหญ่ต้องเสียสละ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องเฝ้ามอง เพราะในโลกของพลังงาน ไม่มีอะไรได้มาฟรี ทุกอย่างมีราคา และราคาที่แพงที่สุด อาจไม่ใช่เงิน แต่คืออนาคตของผู้คนทั้งชาติ และในตอนต่อไป เราจะพาคุณไปเจาะลึกอีกด้านหนึ่งของเรื่องราว การเมือง การพลังงาน ว่าจริง ๆ แล้ว กัมพูชาอาจไม่ได้แค่เปลี่ยนชื่อปั๊ม แต่มันคือการส่งสารทางการเมืองต่อทั้งโลก เกมนี้จะพากัมพูชาไปสู่เส้นทางแห่งชัยชนะ หรือหายนะ
เกมการเมือง เกมพลังงาน คุณรู้หรือไม่ ทุกครั้งที่คุณเติมน้ำมัน คุณไม่ได้แค่จ่ายเงินให้กับปั๊ม แต่คุณกำลังจ่ายให้กับเกมการเมืองโลกที่ใหญ่กว่าตัวคุณหลายพันเท่า กัมพูชาคือภาพสะท้อนที่ชัดเจนที่สุด จากป้ายปั๊มสู่การเมืองโลก การเปลี่ยนชื่อจาก PTT เป็น Peace Petroleum Cambodia หรือ PCC ไม่ใช่เพียงการตลาด ไม่ใช่เพียงการทาสีใหม่ หรือเปลี่ยนโลโก้ แต่มันคือสัญลักษณ์ทางการเมือง คือการบอกทั้งโลกว่า กัมพูชาไม่ใช่ประเทศที่ต้องอยู่ใต้ร่มเงาใครอีกต่อไป จุดยืนใหม่บนเวทีโลก กัมพูชาไม่ได้แค่เปลี่ยนป้าย พวกเขาเลือกเปลี่ยนพันธมิตรด้วย จากการพึ่งพาไทยไปสู่การจับมือกับสหรัฐอเมริกา นี่ไม่ใช่การค้าขายน้ำมันธรรมดา แต่มันคือการเลือกข้างในการเมืองโลก ในยุคที่สหรัฐและจีนแข่งกันรุนแรงที่สุด กัมพูชากำลังเล่นบทผู้เล่นตัวเล็ก ที่พยายามใช้พลังงานเป็นอาวุธทางการทูต เพื่อบอกว่าเราเลือกได้ เราตัดสินใจเองได้ เราไม่ใช่แค่ลูกไหลของใคร ไทยถูกลดบทบาทสำหรับไทยการสูญเสีย PTT ในกัมพูชา มันไม่ใช่เรื่องธุรกิจอย่างเดียว แต่มันคือการเสียหน้าบนเวทีภูมิรัฐศาสตร์ ปั๊มที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของการลงทุนไทย วันนี้ถูกแทนที่ด้วยสัญลักษณ์ใหม่ที่บอกชัดว่าอำนาจของไทยในกัมพูชากำลังหายไป และเมื่อไทยถอย สหรัฐก้าวเข้ามาแทนที่ นี่คือความจริงที่เจ็บปวด เกมนี้ใครได้ใครเสีย รัฐบาลกัมพูชาได้ภาพลักษณ์ของชาติที่ยืนหยัดมีเอกราช สหรัฐอเมริกาได้ช่องทางเพิ่มอิทธิพลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไทยสูญเสียทั้งตลาด เศรษฐกิจ และบทบาททางการเมือง ประชาชนกัมพูชาได้เพียงความภูมิใจ แต่ยังต้องจ่ายค่าพลังงานที่ไม่แน่นอน นี่คือเกมที่ไม่มีใครได้ทุกอย่าง แต่ก็ไม่มีใครเสียเพียงเล็กน้อย ทุกฝ่ายได้เสียไปพร้อมกัน พลังงานเท่ากับการเมือง น้ำมันไม่ได้เป็นแค่เชื้อเพลิงสำหรับรถยนต์หรือโรงงาน แต่มันคือเชื้อเพลิงของอำนาจโลก สหรัฐใช้การส่งออกน้ำมันเพื่อขยายอิทธิพล จีนใช้การลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเพื่อผูกมิตรประเทศเล็ก รัสเซียใช้น้ำมันและก๊าซเป็นอาวุธกดดันยุโรป แล้วกัมพูชาล่ะ กัมพูชากำลังใช้ปั๊ม PCC เป็นเวทีประกาศจุดยืนใหม่ต่อโลก คำถามที่ใหญ่ที่สุด แต่ปัญหาคือ เกมนี้กัมพูชาจะได้เป็นผู้ชนะจริงๆหรือไม่ เพราะการพึ่งพามหาอำนาจจากอีกซีกโลกก็ไม่ต่างอะไรจากการวางอนาคตไว้ในมือคนอื่น วันนี้อาจได้ประโยชน์ แต่วันพรุ่งนี้ถ้าสหรัฐเปลี่ยนใจ กดดัน หรือใช้น้ำมันเป็นเครื่องมือทางการเมือง กัมพูชาจะรับมือไหวหรือไม่ สรุป ป้าย PCC ที่ส่องสว่างในเมืองพนมเปญตอนนี้ ไม่ได้เป็นเพียงป้ายบอกสถานีบริการน้ำมัน แต่มันคือป้ายประกาศว่า กัมพูชากำลังเข้าสู่เกมการเมืองระดับโลกอย่างเต็มตัว นี่คือการประกาศว่า พลังงานเท่ากับเอกราช พลังงานเท่ากับอำนาจ และพลังงานคือเกมที่ใครพลาดอาจต้องสูญเสียทั้งอนาคต นี่คือเรื่องราวตั้งแต่การเปลี่ยนชื่อปั๊มจาก PTT เป็น PCC ไปจนถึงการเลือกพันธมิตรใหม่กับสหรัฐอเมริกา จนถึงผลกระทบที่ประชาชนต้องเผชิญ และวันนี้เรามองเห็นแล้วว่า เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของธุรกิจ แต่มันคือการเมืองโลกในคราบน้ำมัน และสุดท้าย ผมอยากให้คุณถามตัวเองว่า นี่เป็นเพียงการเปลี่ยนป้ายปั๊มธรรมดา หรือจริงๆแล้วมันคือการประกาศจุดยืนครั้งใหญ่ของกัมพูชาต่อทั้งโลก